สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับครูอีกแล้วนะครับ ก็อีกแล้วอะไรล่ะครั้งแรก ในนี้มันจะอยู่ในช่วงโควิดนะครับ เราก็เลยมีการเรียนสอนออนไลน์นะครับ ครั้งนี้จริงๆก็คือครั้งแรกนะครับ ที่ครูจะมาสอนในรูปแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้เราได้มีอะไรได้ ดูได้เรียนกันนะครับ ก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของการทบทวนการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เรายังจำได้อยู่ใช่ไหมครับว่า เศษส่วนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีเศษเกิน จำนวนคละ เศษส่วนแท้ เป็นต้นนะครับ เราจะไม่ลงลึกเรื่องนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเคยเรียนกันมาแล้ว วันนี้เราจะมาเป็นเรื่อง เศษส่วนในการบวกลบเศษส่วนเลยนะครับ และที่สำคัญคือตัวส่วนเนี่ย ไม่เท่ากันด้วย ถ้าตัวส่วนเท่ากันเราก็ดูง่ายๆว่า อย่างเช่น เศษ1ส่วน2บวกกับ เศษ2ส่วน2เห็นไหมครับว่าตัวส่วนเท่ากัน เราก็สามารถนำข้างบนเนี่ยมาบวกได้เลย ก็ได้กลายเป็น1บวก2กลายเป็น เศษ3ส่วน2อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ครับ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างข้อแรกเลยนะครับ ในการบวกลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เห็นว่าตัวแรกคือเศษ2ส่วน3บวกกับเศษ1ส่วน6สังเกตเห็นไหมครับ ตัวส่วนข้างหน้าเลข3ข้างหลังเป็นเลข6เท่ากันไหมไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ย เราจะนำตัวบนมาบวกกันเลยไม่ได้นะครับ วิธีการคือต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ โดยขั้นแรกครับ เขียนวิธีทำและขีดเส้น2เส้นเหมือนเดิม แล้วก็ลอกโจทย์ลงมาครับ เศษ2ส่วน3บวกกับ เศษ1ส่วน6เท่ากับ ใส่เท่ากับด้วย เราก็เริ่มเลยครับ เราก็ดูนะครับว่าเราจะ ทำส่วนตัวไหนให้มันเท่ากับตัวไหนดี ครูแนะนำให้ทำตัวที่น้อยกว่าให้มันเท่ากับตัวมากกว่านะครับ อันไหนน้อยกว่าในที่นี้คือ เลข3ถูกไหมครับ โอ้ย เลข3นะครับ น้อยกว่า ดังนั้น เราจะทำเลข3ให้มันเท่ากับเลข6ทำยังไงล่ะ ง่ายๆครับ คือการนำไปคูณนะครับ3เนี่ยคูณอะไรได้6เราก็เอา3เนี่ยไปคูณกับตัวนั้น ลำดับแรกนะครับ เราก็ใส่ อันเดิมก่อน เศษ2ส่วน3ก่อน เราจะคูณใช่ไหมครับ เราก็คูณตัวล่าง คูณตัวล่างด้วย แล้วก็คูณตัวบนด้วย คูณกับเลขอะไร เราลากยาวมาเลย คูณกับเลขอะไรดีครับ3คูณอะไรได้6 3คูณ1เป็น3 3คูณ2เป็น6คูณกับ2ข้างล่าง ดังนั้นข้างบนก็ต้องคูณกับ2ด้วย และก็นำมาบวกครับบวกกับอะไรครับเศษ1ส่วน6ที่เรา เขียนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ง่ายๆครับก็ทำตรงนี้ก่อน ตัวที่ครูวงให้นะครับ ข้างบนครับเศษ2ส่วน3 2คูณ2เป็น4ส่วนก็เอาข้างล่างคูณกันครับ3คูณ2เป็น6เสร็จแล้วตรงนี้ในวงเล็บในวงกลมเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็มาดูข้างนอกบวกใส่บวกเหมือนเดิมเศษ1ส่วน6ก็ใส่เศษ1ส่วน6ไปทีนี้เห็นไหมครับส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำมาบวกกันได้แล้วทีนี้ โดยที่เราก็ใส่ส่วนก่อนก็ได้ง่ายๆข้างบน4บวก1กลายเป็น5เท่านี้เองครับ ก็ตอบได้แล้ว ตอบอย่าลืมนะครับตอบแล้วขีดเส้น2เส้น ตอบเท่าไหร่ครับเศษ5ส่วน6แค่นี้เองครับ แต่ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยอีกนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเราบวกทางด้านซ้ายมันอยู่ด้านซ้ายเห็นไหม ทีนี้ถ้ามันอยู่ด้านขวาล่ะอยู่ด้านขวาคือด้านตรงนี้นะครับมันก็จะกลายเป็น อีกข้อหนึ่งก็คือ เศษ1ส่วน6เลยแล้วกันเหมือนเดิมเลย บวกกับ เศษ2ส่วน3วิธีทำเหมือนเดิม วิธีทำขีดเส้น2เส้น อย่าลืมนะครับเส้นตรงนี้ใช้ปากกาแดงก็ได้นะครับก็ดีดีกว่าสมควรใช้ปากกาแดงพูดง่ายๆนะครับ เสร็จปุ๊บทำไงครับลอกโจทย์สิครับ เศษ1ส่วน6บวกเศษ2ส่วน3เท่ากับ ทีนี้เราก็ดูว่าเลขส่วนตัวไหนนะครับน้อยกว่ากัน เห็นไหมครับ3นี่3มาอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้น้อยกว่าดังนั้นต้องเปลี่ยน3เนี่ยให้เป็นเลข6ดังนั้นข้างหน้าเนี่ยได้ทำอะไรไหม ถ้าไม่ได้ทำอะไรกับไอ้ตรงที่วงเล็บไอ้วงกลมไว้นะครับเราก็ใส่เหมือนเดิมเลยเศษ1ส่วน6ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมไม่ต้องยุ่งกับมันแล้วก็บวกกับ เศษ2ส่วน3ตรงนี้นะครับที่เราจะทำใช่ไหม เราคูณอะไรล่ะเมื่อกี้เราคูณอะไรคูณ2ใช่ไหมเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ คูณ2ข้างล่างแล้วก็ต้องคูณ2ข้างบนตรงนี้เศษส่วนนี้ยาวๆนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ข้างหน้าได้ทำอะไรไหมตรงนี้ ไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ใส่มันเหมือนเดิมเศษ1ส่วน6บวกกับ2คูณ2กลายเป็น4ส่วนอะไรครับ3คูณ2กลายเป็น6ดีมากครับ ทีนี้เราก็เอามาบวกกันครับเศษ1ส่วน6บวกกับเศษ4ส่วน6ตัวส่วนเท่ากันแล้วข้างบนบวกกันได้เลย1บวก4กลายเป็น5เศษ5ส่วน6เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับการบวกนี่คือเป็นอะไรที่บวกแล้วเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ต่อไป ต่ออบตอบขีดเส้น2เส้น เศษ5ส่วน6เสร็จแล้วนะครับ ในตัวอย่างข้อที่1ซึ่งมีเป็น2ข้อย่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปเลยนะครับ จากเมื่อกี้นะครับเป็นการบวกคราวนี้มาดูข้อที่เป็นการลบกันบ้างนะครับ การลบข้อนี้ครับเศษ3ส่วน4ลบกับเศษ5ส่วน12เห็นไหมครับตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ดังนั้นลบกันไม่ได้ครับ3ไปลบ5ไม่ได้นะครับ และซึ่ง3เนี่ยมันลบ5มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับโดยปกติ นะครับ ทีนี้เราทำไงล่ะเหมือนเดิมครับผม วิธีทำขีดเส้น2เส้น ปกติ เศษ3ส่วน4ลอกโจทย์มันมาเลย ลบกับเท่าไหร่ครับ เศษ5ส่วน12เท่ากับ ทีนี้เราก็มาดูซิว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนเปลี่ยน4ไปเป็น12หรือเปลี่ยน12ไปเป็น4เอาวิธีง่ายๆก็คือต้องเปลี่ยนจากน้อยไปเป็นมากใช่ไหม เปลี่ยน4ลอกเลขเดิมไปก่อนเลย เศษ3ส่วน4 4เนี่ยคูณอะไรให้ไม่ได้12ครับ คูณอะไรครับ ขีดเส้นยาวมาก่อนคูณเวลาคูณต้องคูณล่างคูณบนเหมือนกันนะครับ4คูณอะไรดีครับ4คูณ3คูณจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ4คูณ3ข้างล่างก็ต้องคูณ3ข้างบนด้วย แล้วก็เอามาลบกับเศษ5ส่วน12เหมือนเดิม ทีนี้ก็มาเท่ากับด้านล่าง3คูณ3เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ3คูณ3กลายเป็น9ส่วนนะครับ4คูณ3กลายเป็น12เห็นไหมครับกลายเป็นเศษ9ส่วน12ลบกับ ข้างบนข้างหลังเนี่ยครับคืออะไรก็ใส่เหมือนเดิม เศษ5ส่วน12เลข1ไม่สวยเลย เท่ากับเท่าไหร่ครับทีนี้ส่วนเหมือนกันและเอาข้างบนลบกันได้เลยลบก็ลบตามปกติเลยครับเหมือน9ลบ5ธรรมดานะครับ9ลบ5เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ4ส่วน ก็เลขเดิมเลย12แค่นี้เองครับแล้วก็ตอบ ง่ายไหมครับ เวลาครูสอนนี่ก็บอกง่ายค่ะโอ้โหทำได้ชิวๆเลยเวลาทำเองมันจะยากนะครับ เราต้องฝึกทำนะครับมันจะได้ทำง่ายนะครับทีนี้ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้เราคูณทางด้านซ้ายไป คือด้านที่ครูวงไว้ แล้วถ้ามันไปคูณด้านขวาล่ะแล้วถ้าด้านขวาเนี่ยเลขมันน้อยกว่าด้านซ้ายล่ะทำยังไงอ่ะมาดูกัน ครูยกโจทย์หนึ่งโจทย์มาให้ดูนะครับเป็นเศษ8ส่วน9ลบกับเศษ2ส่วน3เห็นไหมครับด้านขวาน้อยกว่าแล้ว ทำไงวิธีทำโอ้ สระอีเลยเนี่ย วิธีทำลอกโจทย์มาครับ เศษ8ส่วน9ลบกับเศษ2ส่วน3เท่ากับ ทีนี้เรามาดูว่า ด้านซ้ายหรือด้านขวา ที่เราจะต้องทำด้านซ้ายมันเยอะไม่ต้องทำเราก็ใส่เหมือนเดิม เศษ8ส่วน9เลข9นะเนี่ย เศษ8ส่วน9ลบกับ ด้านขวา เศษ2ส่วน3แต่ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ3เนี่ยคูณอะไรได้9ล่ะ เราก็คูณข้างล่างคูณข้างบน3คูณอะไรดีครับ3คูณ3 3คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ทันใช่ไหมครับ3คูณล่าง3คูณข้างบนเสร็จปุ๊บมาบรรทัดถัดมาเท่ากับให้มันตรงกันนะครับ ใส่ตรงนี้เรายังไม่ได้คิดใช่ไหมเศษ8ส่วน9เนี่ยเราก็ใส่เหมือนเดิมเศษ8ส่วน9ลบกับ3คูณ2กลายเป็น6ส่วนอะไรครับ3คูณ3เป็น9เท่านี้มันก็จะเป็นตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็นำตัวเศษคือเลข8กับเลข6มาลบกันได้เลย8ลบ6เหลือเท่าไหร่เหลือ2ส่วนเลขเดิม คือตัวส่วนเลข9ก็เป็นเศษ2ส่วน9ตอบ เศษ2ส่วน9แค่นี้เองครับง่ายๆครับทั้งการบวกการลบนะครับ เดี๋ยวถัดจากตรงนี้ไปนะครับครูก็จะมี ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับเป็นการบวกที่เป็นตัวเลข3ตัวเลขไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูโจทย์ ข้อสุดท้ายเป็นตัวอย่างของเรานะครับ ข้อนี้สังเกตเห็นว่าเรามีการบวกกัน3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะมีในงานที่ให้ทำด้วยนะครับอันนี้ เป็นการบวก3ตัวเหมือนกันเลยอาจจะง่ายกว่านี้นิดหน่อย อันนี้อาจจะยากสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราหรอกครับ วิธีการก็อันดับแรก ก็ลอกโจทย์มาก่อนเลย เศษ5ส่วน7บวกกับเศษ3ส่วน14บวกกับ เศษ1ส่วน28อันนี้อาจจะยาวกว่าข้ออื่นๆที่ผ่านมานิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีบวกกัน3ขั้นตอนเลย ครูจะสอนในการที่บวกแบบง่ายๆนะครับ ไม่อยากให้เราสับสนนะครับ วิธีการแรกนะครับเราทำจากด้านซ้ายบวกตัวขวาก่อนตัวหลังนี่เรายังไม่ต้องทำเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เราก็มาดูตัวซ้ายก่อน คู่นี้เห็นไหมครับ คู่ที่ครูวงเนี่ย เห็นไหม คู่เนี้ย7กับ14อะไรน้อยกว่า7ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องเปลี่ยน7ให้เป็น14เราก็เขียนไปก่อนเลย เศษ5ส่วน7เอา7เปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนก็คูณ ไปข้างบนข้างล่าง7เนี่ยคูณอะไรได้14ล่ะ7คูณอะไรครับ7 1 7 7 2 14คูณด้วยเลข2คูณ2ข้างล่างแล้วก็ต้อง คูณ2ข้างบนด้วย แล้วก็ไปบวกกับอะไรบวกกับเศษ3ส่วน14ตรงนี้ ส่วนข้างหลังนี้เราก็ใส่เหมือนเดิมไปก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมันนะครับแล้วก็อย่าลืมพามันมาด้วย นะครับอาจจะมีเสียงก๊อกแก๊กๆนะครับครูก็ อย่าไปสนใจนะครับ เราพามันมาด้วยครับบวกเศษ1ส่วน28นะครับ ต่อไปหมดบรรทัดแล้วเท่ากับต่อ เท่ากับทีนี้เราก็มาดูข้างบนนะครับเราทำอะไรกันมา5คูณ2เป็น10 10ส่วนเท่าไหร่ครับใส่ส่วนเข้าไปส่วน7คูณ2 7คูณ2เป็น14ทีนี้บวกอะไรเศษ3ส่วน14บวกกันได้ยังครับทีนี้บวกกันได้แล้ว เราเอาตัวหลังเอามาด้วยแต่ว่าเรายังไม่คิดแล้วกันนะครับ พยายามพามาให้ครบนะครับมันมีเท่าไหร่พามาให้ครบ อย่าลืมนะครับอย่าเอามันหายไปเดี๋ยวเราจะทำไม่ถูกต้องนะครับมันจะผิดได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูคู่แรกก่อนเห็นไหมครับส่วน14เท่ากันแล้วเรามาบวกกันก่อนเลย10บวก3กลายเป็นเท่าไหร่ครับ10บวก3กลายเป็น13ส่วนเท่าไหร่นะ ส่วน14อย่าลืมพาเพื่อนมันมาด้วยตรงนี้พามาด้วย เอามาใส่นะครับกลายเป็นอันนี้บวกใช่ไหมก็บวกไป บวกเศษ1ส่วนเท่าไหร่ครับ28เวลาเขียนไม่ต้องเขียนวงกลมอะไรตรงนี้มาให้ครูนะครับเขียนแค่ตัวเลขนะครับอันนี้ครูเขียนให้ดูเฉยๆนะครับ ทำยังไงต่อล่ะเศษ ส่วนด้วย14เนี่ยมันไม่เท่ากับ28เห็นไหมเราต้องทำตัวน้อยให้ได้ตัวมากใช่ไหม เราก็14ไปคูณเขียนใหม่เหมือนเดิม เศษ13ส่วน14คูณบนคูณล่าง14คูณอะไรได้28เราก็ลองไปดู ถ้าเราท่องแม่14ไม่ได้นะครับครูก็แนะนำให้ลองตั้งทดครับสมมติตรงนี้เป็นเลขตัวทดนะครับ เราก็14ตรงเนี้ย14ตรงเนี้ยนะครับมาลองคิดดู14คูณอะไรดีเราก็ทดลองไปคูณ2 2 4 8 2 1 2การคูณคงทำเป็นกันอยู่ใช่ไหมครับ2 4 8 2 1 2ได้28ตรงไหมโอ้โหตรงพอดีเลย อย่าลืมขีดด้วยนะเวลาคูณตั้งแนวตั้งเนี่ยนะครับ ส่วนได้28พอดีเลยเอาคูณอะไรคูณ2ใช่ไหม14คูณ2เราก็ใส่ไปเลยคูณ2ตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องเดาไปเรื่อยๆนะครับบางทีเลขมันอาจจะเยอะอาจจะต้องเป็น14คูณ3คูณอะไรก็ ลองสุ่มมาดูนะครับ มันจะได้ทำได้นะครับ โอเคอาจจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเลขอะไรก็แล้วแต่จนกว่าเราจะเจอที่เราต้องการ แต่มันจะไม่เยอะมากหรอกครับ โอเคมาต่อดีกว่า บวกด้วยเศษ1ส่วน28เราก็พามาเหมือนเดิมเห็นไหม อันนี้ก็จะยาวหน่อยเห็นปะครับเพราะมี3ขั้นตอน13คูณ2เอาแล้วไง13คูณ2ใครคิดไม่ได้อ่ะ13คูณ2 2 3เป็นนี่เลข3นะ2 3เป็น6 2 1 2 26 26ใช่ไหมอ่ะใส่26ข้างบน14คูณ2ได้เท่าไหร่ละนี่ไงเขียนแล้ว28ส่วนด้วย28อะไรครับตรงนี้บวกบวกอะไรเศษ1ส่วน28บวกกันได้เท่าไหร่ ส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหม26บวก1กลายเป็น27ส่วน28แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เราก็มาเขียนตอบต่ออบตอบเหมือนเดิม ต่ออบตอบขีด2เส้นเส้นครูอาจจะไม่ตรงอย่าเลียนแบบครูนะครับเวลาเราเขียนใช้ ไม้บรรทัดด้วยนะ27ส่วนเท่าไหร่นะส่วน28แค่นี้เองครับก็เป็นอันเสร็จสิ้น ง่ายไหมครับไม่ยากเลยเราลองฝึกทำดูนะครับเดี๋ยวครูจะให้การบ้านไว้ในกลุ่มไลน์นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ อย่าลืมทำการบ้านส่งครูนะครับ การบ้านทุกอย่างมีคะแนนนะครับก็ทำส่งครูให้ครบนะครับ ถ้าเราทำครบฝึกบ่อยๆเราจะทำได้นะครับก็ขอให้มีความสุขในการเรียนออนไลน์นะครับเดี๋ยวพบกับครู ครั้งหน้านะครับเป็นสัปดาห์หน้าเลยนะครับเราจะมาเรียนต่อ ในเรื่องนี้ต่อนะครับเป็นการบวกลบ แบบที่มีเป็นจำนวนคละนะครับเราต้องทำตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ ตั้งใจทำนะครับเดี๋ยวครูส่งการบ้านไปนะครับ โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ